เฮ้ย เดี๋ยวเว้ย เฮ้ยมาทำไมเล่า ไม่เป็นไรเอาใหม่
ทางสายนี้คนดีใช้เป็นทางผ่าน ทางใจพี่แหลกราน ผ่าน
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มากับคลิปเปิดตัวนะครับแสงตอนฉายแล้วก็ เสียงเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับ จากทีมงานจักรพงษ์ภาพยนตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งภาพประกอบและก็คลิปในวันนี้ ทางช่องของเราก็ขอบคุณทางเพจ หนังกลางแปลงเชียงใหม่จักรพงษ์ ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำ ภาพและก็คลิปนะครับมาจัดทำเป็นเรื่องราว แล้วก็รวบรวม เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สี่ร้อยกว่าหน่วยแล้วนะครับที่ช่องเราได้นำมาแนะนำนะครับแล้วก็ทำเป็นคลิปให้ เอฟ ซี หนังกลางแปลงตัวจริงเท่านั้นนะครับที่จะสามารถดูช่องของเราได้นะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่ชื่นชอบ การนำเสนอแบบการถ่ายทำสดๆนะครับก็มีหลายๆสิบช่องนะครับ หาดูกันได้ทางช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดต่างๆทาง Facebook นะครับ แล้วก็ การฉายหนังต่างๆนะครับก็มีให้ดูกันทั่วไปนะครับตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แต่ช่องของเรานะครับก็จะเป็น ช่องการแนะนำนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับของหนังกลางแปลงนะครับนำมา จัดให้แฟนๆได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นจักรพงษ์ ภาพยนตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นหนังกลางแปลงฉายด้วยระบบดิจิตอล Full เอช ดี นะครับ ซึ่งภาพคมชัดแสงสีเสียงดีมากนะครับสำหรับแฟนๆที่อยู่ในเขตภาคเหนือนะครับ ที่เคยสัมผัสจักรพงษ์ ภาพยนตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับเท่าที่ผมเห็นตาม เพจ Facebook นะครับของหน่วยนี้ก็จัดได้ว่านะครับเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยเห็นมาใน แถบเชียงใหม่นะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับที่อยู่ในแถวนั้นก็ ไปใช้ที่ไหนก็มี คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งภาพที่เห็นนั้นก็ได้มาจากทาง Facebook นะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับที่อยู่ในโซนภาคเหนือนะครับ เชียงใหม่แล้วก็ใกล้ๆจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็โทรไปสอบถามติดต่อกันที่เบอร์นี้นะครับจักรพงษ์ ภาพยนตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีหนังใหม่ๆนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับในหน้างานปีนี้นะครับ ซึ่งผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของแฟนๆหนังกลางแปลงแล้วนะครับผมเองก็ได้นำภาพมาลงให้ชมกันก็มีไม่มากนะครับก็ รวมๆไว้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ คลิปเรื่องราวของจักรพงษ์ภาพยนตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ การนำเสนอของช่องน้อยๆของเรานะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ